นักเรียนวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะในรลวงของเราท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นพ่อและทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อเพราะทรงให้มากกว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนต้นไม้ พ่อของเราก็ทรงห่วงใหญ่บำรุงรักษาด้วยน้ำจากพระไทยจนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลาห้าสิบปีต้นไม้ของพ่อต้นนี้เราจะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่และยังคงเติบโตตลอดไปนับพัน านมาแล้วพ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใจเหงื่อแทนน้ำรถลงไปเพื่อให้ฟรีดอกใบออกผลให้เราทุกๆคนเติบโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ล้มแรงเท่าไรก็บันเทาออกพนให้เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมีวันต่อไปนั ้ห่นต้นไม้ต้นใหญ่ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัยแผ่นดินยังกว้างไกลแต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่าลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษาจะรวมใจเข้ามาจะมีเพียงสัญญาในหัวใจจากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พอปลูต้องสวยต้องงดงามและยิงย่งใหญ่ สืบสารและติดตามจากรอยที่พอตั้งใจเมื่อเราจะเทไปให้ต้นไม้ของพ่อย จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจะหัวใจเมื่อเราจะเทไป